ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวสวนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ ดีได้พาทุกท่านเนี่ยมาชมสวนมะพร้าวณบ้าน bang khem อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับ และวันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดพักผ่อนของผมนะครับ ปกติแล้วคือผมก็จะทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งผมก็จะมาสวนนะครับ แค่วันเดียวนะครับ อาศัยช่วงว่างๆนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาอัปเดตสวนของผมเองนะครับ นะครับมะพร้าวทั้งหมดในที่สวนนี้ครับก็มีประมาณ สองร้อยห้าสิบ ต้นนะครับ สองร้อยห้าสิบ ต้น <coughs> นี่ครับ ต้นนี้สวยมากเลยนะครับ อายุนะครับได้นะครับประมาณ สาม ปีกับอีก ห้า เดือนนะครับ สาม ปี ห้า เดือน แล้วก็เริ่มออกจั่นตั้งแต่อายุ สอง ปี เก้า เดือนเศษๆนะครับ ก็เริ่มออกจั่นแล้วนะครับ นะครับ จะสวยมากเลยนะครับ ช่วงที่ทำใหม่ๆนะครับ ก็พื้นที่เนาะมันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่าดินส่วนใหญ่ก็คือเป็นดินที่เรายกล่องขึ้นมานะครับ นะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมารับชมนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ อายุ สาม ปีกับอีก ห้า เดือนนะครับ บางต้นก็ยังไม่ได้ไม่ออกจั่นนะครับ ซึ่งอ่าเป็นต้นซ่อมหรือว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องหามาซ่อม นี่นกน้อยตัวนี้นะครับ จะชอบมาเล่นกับผมอยู่นะครับ นกตัวนี้นะครับ วันนี้เราก็มีการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าสวนแล้วก็หลังจากที่ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เราใช้นะครับก็คือจะเป็น สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ สิบห้า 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 นะครับ สุดเสมอนะครับ ซึ่งสองตัวนี้นะครับ ผสมรวมกันนะครับ <coughs> ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นะต้องขอย้ำนะครับว่า สวน ของผมนี้นะครับก็คือจะ ร่วมกันปลูกสองคนนะครับกับแฟนนะครับ สองคนนะครับ ปลูกด้วยกันโดยที่ไม่มีการจ้าง นะครับ คนงานมาช่วยปลูกแม้แต่ต้นเดียวนะครับ ช่วงแรกๆที่เราทำสวนนะครับต้อง ยอมรับว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากนะครับ นี่ต้นนี้ก็ยังไม่ได้ออกจันทร์นะครับเป็นต้นซ่อมนะครับ แต่ก่อน ต้นที่ปลูกลงไปมันตายไปแล้วก็ หาใหม่มาซ่อมนะครับ นี่ก็ออกจันทร์แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เริ่มติดลูกนะครับ จากที่เรา ได้ลงมือทำเองนะครับเราถึงรู้นะครับปัญหาต่างๆนะครับ ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ มันก็เป็นความภูมิใจนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับที่เราสามารถทำได้ถึงขนาดนี้นะครับ สวนเล็กๆไม่ใหญ่นะครับ เนื้อที่ประมาณสี่ไร่เศษๆนะครับสี่ไร่ ครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ วัน จันทร์ถึงเสาร์นะครับผมก็จะทำงานบริษัทนะครับอยู่ที่ ชลบุรีนะครับสำหรับวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็จะมีแฟนผมคอยดูดูแลบริหารจัดการนะครับ นะช่วงแรกๆเลยนะครับก็คือ การใส่ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ แล้วก็พรวนดินต่างๆนะครับแฟนผมก็จะเป็นคนจัดการนะครับ ส่วนงานหนักๆนะครับผมก็จะมา ทำในวันอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นต้นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโด ซึ่งอายุมันก็ ไล่เลี่ยนะครับไล่เลี่ยกับ มะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัดนะครับเพราะว่ามันสูงเกินแล้วมันสูง ริ้วขึ้นไปแล้วมันมันจะบังแสงของต้นมะพร้าวอาจจะต้องตัดให้มันสั้นนะครับ ไม่ให้มันสูงนะครับ นี่นะครับ แรกๆเลยเราก็ลองผิดลองถูกนะครับลองอยู่หลายๆวิธีนะครับ ในการปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ลำบากพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงที่ปลูกได้ประมาณ แปดเก้าเดือนนะครับมะพร้าว เหลืองมากเลยนะครับต้น แล้วก็ทำยังไงก็ไม่หายนะครับ แล้วก็ <coughs> เอาดินเกษตรนะครับมาใส่ นะครับต้นละหนึ่งถุงเลยนะครับผมใส่ดินเกษตรต้นละหนึ่งถุง <coughs> แล้วมันก็จะเริ่ม เขียวขึ้นนะครับแล้วก็เราก็ เร่งต้นแล้วก็ใบนะครับด้วย ปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้จะ เร่งต้นเร่งใบนะครับเร่งใบเขียวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่มันมีใบล่างนะครับที่มัน แห้งๆเห็นไหมอันนี้คือใบแก่นะครับใบแก่มันก็จะแห้งไปเองนะครับอันนี้เป็น เรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวเรารับชมสวนไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราต้องลงมือทำเองเราถึงจะรู้ ถึงปัญหานะครับ และวิธีการจัดการวิธีการแก้ไขนะครับ ข้ามสะพาน นี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มได้ผลผลิตแล้วนะครับอาจจะยังไม่มากนะครับก็คือ ค่อยๆทยอยนะครับทยอยทยอยออกนะครับ มันยังออกได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะน่าจะได้มั้งนะครับ ออกจันได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ก็หลังจากที่ออกจันแล้วนะครับก็ใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับ ออกจันแล้วหกเดือนนะครับ ลูกมะพร้าวก็ สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับ อันนี้ก็เก็บไปแล้วรอบนึงนะครับเก็บได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเรา เป็นสวนใหม่นะครับเป็นสวนใหม่ เพิ่งทำ นะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับรอบรอบข้างของผมนะครับก็จะเป็น ทุ่งนานะครับทั้งสี่ด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นนาหมดเลยนะครับ นี่นะครับมะพร้าว สามปีกับอีก ห้าเดือนนะครับ และต้องขอย้ำนะครับว่ามะพร้าวเนี่ยมัน เราไม่ได้ปลูกพร้อมกันทั้งสวนนะครับ เนื่องจากว่าเราปลูกเองไม่ได้จ้างคนงานปลูกเลยแม้แต่ต้นเดียวนะครับ ปลูกกันสองคนกับแฟนนะครับ แล้วก็ช่วยกันดูแล ช่วยกันจัดการนะครับ ตอนแรกๆเลยนะครับหญ้านะครับไม่ได้ไม่ได้จ้างคนตัดเลยนะครับก็ตัดหญ้าเองหว่านปุ๋ยเอง ทำเองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำเองหมดนะครับหลังๆนี่ก็คือมะพร้าวมันเริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็ งานหนักๆนะครับ เช่นตัดหญ้าพ่นยานะครับก็จะเริ่มจ้างคนงานมาทำ นะครับ แล้วก็อะไรที่เราทำได้เราก็ต้องคอยทำเองนะครับ นี่นะครับมะพร้าวสวยมากเลยนะครับ จั่นหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบกว่าลูกนะครับ เป็นสวนใหม่นะครับ อายุสามเดือนไอ้สามปีกับอีกห้าเดือนนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลย ออกจันติดติดลูกได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังไม่เต็มที่นะครับมะพร้าวถ้ามันเต็มที่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆสี่ปีนะครับอายุ แล้วก็มี หลายต้นที่ว่าเป็นต้นกายด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าต้นกายมันเป็นยังไงนะครับ และลูกมันจะเป็นยังไงเนี่ยต้นนี้นะครับสังเกตดูจะสูงดิ้วเลย สูงกว่าพวกเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็ปล่อยมันไว้นะครับ ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับเราไม่ได้ไปเร่งรีบอะไรมัน มันจะใช้ได้ใช้ไม่ได้เราก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ทาง พ่อค้านะครับ เขาจะต้องการหรือเปล่าเขาจะเอาหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เอาเก็บมันไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ รวมๆแล้วคือ ก็ใช้ได้เลยนะครับในร่องเราก็มีปลาด้วยนะครับ แล้วก็ตรงอันนี้ก็มีต้นมะนาวนะครับ
พูดปลาทำไม นี่ไงปลาโดน
อันนี้ก็มีต้นมะนาว
โดนขึ้นมากินเนี่ยเกล็ดปลาเต็มเลย เมื่อกี้ยังมีหัวอยู่เลยแต่นี้โดน
แล้วก็มีต้นกล้วยด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสดและก็ มีความสุขกับ สิ่งที่ทำนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ